สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Angpao family วิถีไทยบ้านเนาะค่ะ เมื่อนี้เมสิพาเพื่อนๆมาเบิงค่ะ นี่จะเป็นต้นชะอมเนาะค่ะ หรือว่าต้นผักขาภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะนะ นี่เป็นต้นผักขาที่มีซ้ำไว้นะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ค่ะท่วมหัว สูง เทียบเทียบกับต้นกล้วยเลยค่ะนั่น พูดนะคะ คุณค่ะ ไม่เจ้ามาปลูกไว้เนาะค่ะนี่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ตอนแรกนั่นไปขอต้นขอมาค่ะ ไปขอกิ่งพันธุ์เพิ่นมาเนาะ มานี่ปีนี้เมย์ก็เลยใส่แบบว่าบ่ตัดเลยเนาะค่ะเนี่ย แบบปล่อยให้เขาขึ้นสูงๆเลยนะคะน่ะ โน่นค่ะคุณน่ะ สูงค่ะ น่าจะอยู่ที่ประมาณจาก สี่เมตรได้ค่ะต้นน่ะ สูงค่ะก็ต้นกล้วยพุ่นนะคะพุ่นน่ะ ไม่ใส่แบบว่า บ่ตัดเนาะค่ะ ตั้งแต่ ปงมาก็คือว่าให้ให้เขาขึ้นเลยค่ะเพราะว่าไม่สิเอากิ่งไว้ถ้าไปซ้ำอีกเนาะค่ะนะ พุ่นนะคะ งามค่ะค่ะถึกฝนมาแตกยอดหลายค่ะพุ่นนะ เขียว ใช่ค่ะ คือแบบกิ่งมีตั้งแต่เป็นตาซ้ำค่ะเนี่ย พุ่นนะคะ ทั้งพุ่นกับแม่นเบิดเนาะค่ะพากันมาปลูกไว้ พุ่นนะคะ แต่ว่าต้นนั้นยังพอได้ใหญ่เนาะค่ะเพราะว่ามีก็มาปลูกหลังๆแต่ยังพอได้ใหญ่สู่ซุ้มที่สูงๆนี่ นะคะ พุ่นนะคะปลูกไปหอดพุ่น ฝนตกน้ำมาเนาะค่ะเนี่ยก็เลยส่งเขียวขึ้นเนาะค่ะ นะคะยอดก็กำลังเป็นตะกินค่ะ สูงกว่าต้นกล้วยอีกค่ะพุ่น นู่นค่ะ ต้นก็กำลังเป็นตาซ้ำค่ะ เดี๋ยวว่างนี้ก็สิ เอาไปซ้ำเนาะค่ะเดี๋ยวรอรอให้ฝนเร่งตัวนี้อีกจักหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งจำนี่กำลังเป็นตาซ้ำดีค่ะเนี่ยเนี่ย สีประมาณเนี่ยแหละค่ะบ่แก่บ่อ่อนเกินไป มันจะเกิดดีเนาะค่ะ นะคะ กิ่งแบบ ซ้ำเนี่ยซ้ำดีเลยเนี่ยนี่อันนี้ก็ได้อยู่เนี่ยค่ะนะ พูดนะคะ นี่ตั้งแต่หยอดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้ฝน เร่งอีกจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ก็สิเอาไปซ้ำ พูดนะคะ งามค่ะเพื่อนๆหลายค่ะค่ะ ไม่คิดว่าถ้าซ้ำเบิดนี่นะจะได้อยู่ประมาณจาก ร้อยสองร้อยถุงเนาะค่ะเนี่ย เพราะว่าปีที่แล้วไม่ซ้ำประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบถุงค่ะเนี่ย ซ้ำเองปลูกเองพร้อมค่ะ เนี่ยค่ะ ทั้งปีแห้งใบหลายค่ะเนี่ย เดี๋ยวแม่สิได้เอามาซ้ำอีกแล้ว แม่เพิ่นก็มาเก็บกินอยู่เรื่อยอยู่เนาะค่ะเนี่ย หวานเมื่อก่อนนี้เราก็มาเด็ด เด็ดยอดไปกินค่ะ พูดนะคะ อันนี้แห้งหลายค่ะเนี่ย เขียวดีค่ะพวกค่ะยอดอ่ะ อืม เพี่ค่ะอีกอ่ะ เขียวดีดีค่ะพี่น้อง อืม ต้นนี้ก็งามเลย งามอยู่ค่ะเนี่ย สูงพร้อม นี่ เต็มเลยค่ะนะคะ ไม่ปลูกแซมร่องมะพร้าวเนาะค่ะ ข้างๆนี่ พูดนะคะหลายค่ะ อันนี้กากระห้องดูดูเนาะค่ะ เพราะว่าไฮเมมันติดปลาสาเนาะ ถ้าเป็นปลาขางไปนั่นก็เป็นปลาสาค่ะพี่น้อง กากระห้องหลายหลายสามสี่ตัวค่ะมาห้องอยู่นะ อืม โอ้นค่ะ งามค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ยังไม่ได้เห็นคลิปตอนที่มีซ้ำเนาะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปเบิ่งในช่องได้เลยค่ะเนี่ยมีมีวิธีซ้ำให้พร้อม แล้วก็จะมีแบบอัปเดตพร้อมเนาะค่ะจะมีแบบหลายๆคลิปอยู่ทั้งทั้งวิธีซ้ำแล้วก็ตอนอัปเดตตอนที่มันเริ่มใหญ่ขึ้นมาเนาะค่ะ อันนี้เมย์ก็บ่ได้มาอัปเดตให้เบิ่งโดนแล้วนะคะจนว่าใหญ่แบบท่วมหัวแล้ว พร้อมซ้ำแล้วนะคะเนี่ย มันก็จะเป็นมะพร้าวเนาะค่ะ นี่ เมื่อวานนี่ฝนตกค้ำอยู่ค่ะเนี่ยเลยบ่ได้ปล่อยน้ำใส่เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ นี่ ยังไม่ถึงปีเนาะค่ะในมะพร้าว ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนค่ะ ก็ค่ะ ต้นนั้นงามค่ะต้นกลางๆ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคอยู่ค่ะความพอใจเนาะ น้ำก็เพิ่งได้ว่างเดือนสองเดือนนี่แหละค่ะ เพิ่งเจาะได้ ว่าสิเฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วก็ บ่อก็พังเนาะค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ด ระบบน้ำก็เลยล้มเลิกไป ก็เพิ่งมาได้ปีนี้ ก็หัวตะซืนเนาะค่ะ อืมต้นนี้ตายค่ะพี่น้อง ต้นนี้ตาย อืม จะต้องหาซื้อมาเปลี่ยนเนาะค่ะ หาซื้อมาเปลี่ยนเขา มีตายอยู่ประมาณสองต้นค่ะ ที่ได้ซื้อมาเปลี่ยนให้ อันนั้นก็จะเป็นต้นกล้วย แม่เพิ่นปลูกไว้แซมมันนั่นเนาะค่ะ นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเมกะ พาเพื่อนๆเนาะค่ะมาอัปเดตเบื้องผักขาเนาะค่ะ ที่เมย์ได้ปลูกไว้ตั้งแต่ปีกายนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปที่เมย์ซ้ำผักขาอีกเดี๋ยวเมย์จะลงอีกนะคะเราจะอัปเดตให้เบื้องอีกเนาะค่ะ นี่ แล้วก็จะอัปเดตตั้งแต่วิธีการตัดพุ่นละค่ะ ตัดกิ่งนะคะแล้วก็ ผสมดินแล้วก็ลงปลูกเลยนะคะ ว่าเมย์สิเฮ็ดจังไดเนาะ ฝากเพื่อนๆเนาะค่ะกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปใหม่ๆเนาะค่ะ แล้วก็เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปเนาะค่ะว่าเมย์สิพาเฮ็ดหยังสิพาซ้ำผักขาเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เมย์ก็มาอัน ตัดอันต้นมันเบอรี่เนาะค่ะนี่มาตัดกิ่งมันเบอรี่ที่เมย์ได้ซ้ำไว้ ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วมันก็ พอได้กิ่งเนาะค่ะเมย์ก็สิเอาไปซ้ำอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็สิแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะว่าคลิปปลูกมันเบอรี่เนาะค่ะ หมักม้อนบานเฮานั่นแหละค่ะเดี๋ยวเมย์สิสิแยกอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดติดตามให้เมย์นำเลยค่ะสวัสดีค่ะ